นิทานเสริมคติสอนใจในหนึ่งนาที
ณบึงใหญ่มีเต่าน้อยชื่อเร็วปี๊ด เขากำลังนั่งมองแอ่งน้ำที่เล็กลงเล็กลง แล้วก็สงสัยว่า เอ น้ำหายไปไหนกันนะ ทันใดนั้น พี่เมฆฟูฟ่องก้อนโตก็ลอยมาทักทาย อยากรู้คำตอบไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่เมฆจะพาไปผจญภัยบนท้องฟ้าเอง พี่เมฆพาเร็วปี๊ดลอยขึ้นไปสูงลิ่ว ดูนั่นสิจ๊ะ พระอาทิตย์ใช้ความร้อน เป่าน้ำให้กลายเป็นไอเล็กๆ เหมือนลมหายใจที่มองไม่เห็น พี่เมฆอธิบาย แล้วไอจิ๋วๆเหล่านั้น ก็ลอยขึ้นมาจับมือเต้นระบำกัน จนกลายเป็นก้อนเมฆใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อุ๊ย พอพวกเรากอดกันเยอะๆ พี่ก็หนักจนอุ้มไม่ไหวแล้วล่ะ พี่เมฆพูดจบ ก็โปรยหยดน้ำลงมาเป็นสายฝนเย็นฉ่ำ เร็วปี๊ดกลับสู่พื้นอย่างปลอดภัย และเข้าใจว่า น้ำแค่เดินทางไปเที่ยวบนฟ้า แล้วก็กลับมานี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนเรื่อง วัฏจักรของน้ำที่แสนสนุก